อ้าวนอนแล้ว อ่ะทำไมนอนล่ะล่ะ กินได้กินน้ำ อย่ารับโตนั่นน่ะนี่ เออง่วงนอนอีกโอ้ในตาเป็นไรนะ ขี้ตานี่ <laughs> แสบไหม ไม่ทำหน้าที่งั้นเลย แต่กินหมดป่ะนะปลาหวานนะ เดี๋ยวเรียกพอเนตพอเนต ทำนี่พอเนต ทำไทยพอเนต ได้ส่งให้พอเนตดูด้วยนี่แหละ ร้องเพลงแบบ กินนมเปรี้ยวอีกไหม